ถ้าสมมติว่าฝึกลูกเลิกขวดนมใช่ไหมคะลูกก็แบบ เราก็จะยกตัวอย่างเช่นจันทร์หน้าเราจะฝึกเราก็พูดเลยว่าเดี๋ยวเราจะเลิกขวดนมนะคะจันทร์หน้านะคะเบเบ้อ่าจันทร์หน้าเราจะฝึกลูกเลิกขวดนมนะคะเบเบ้อย่างนี้ใช่ไหมคะเนาะเราก็พูดไปพูดไปพูดไปจนถึงวันจันทร์นะคะเนาะใครที่เข้ามาแล้วนะคะขอจอเข้าใจแม่ด้วยนะคะที่รักขานะคะเนาะอ่ะแล้วเราก็คุยกับลูกว่าอ่ะเราจะฝึกลูกเลิกขวดนม จากนั้นพอวันนั้นมาถึงปุ๊บให้เราค่ะเอานะคะกระมังหรือเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะเนาะแล้วเราก็ให้น้องนะคะเก็บขวดนมบรรจงใส่บรรจงใส่บรรจงใส่นะคะ แล้วเราก็ทำพิธีว่าอ่ะกระมังตรงนี้นะคะจะหายจากเราไปแล้ว เราจะเอานมเหล่านี้นะคะ ไปบริจาคหนูทำการ bye bye ลูกเหรอ bye bye ลูกก็จะบอก bye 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 แล้วเราก็ทำการนะคะ เคลื่อนขวดนมมาไป แล้วในบ้านไม่ให้เห็นขวดเลยแม้แต่ขวดเดียวนะคะ คือในเมื่อบอกว่าเลิกแล้วก็คือจะต้องไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเลิกแต่ปากหันไปนู่นขวดนมตั้งอยู่นู่น ไม่ใช่ว่าเราเลิกคนเดียวพ่อแม่คนอื่นไม่เลิกด้วยเลยอย่างเงี้ยค่ะ นางก็จะแบบไม่แบบไม่เชื่อเรานะคะว่าแบบเอ้ยเราเอาจริงเหรอเราไม่เห็นเอาจริงเลยแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ถ้านางค่ะอยากจะร้องขอกินขวดกินขวดแล้วก็บอกว่าไม่มีไม่มีกินแก้วได้ไหมกินหลอดได้ไหมแบบนี้เป็นต้นเชื้อเชิญนะคะ แล้วก็ชวนว่ากินแบบนี้ดีไหมแบบนี้เป็นต้นก็จะฝึกได้นะคะ อันนี้เป็นการฝึกเลิกขวดนมที่ได้แล้วก็เห็นผลนะคะ คุณแม่